โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดครับผม โอเค หลังจาก EP ที่แล้วที่เราวางวงจร redstone ไปนะครับผม ผมจะมาแจ้งหนึ่งเรื่องว่า เนี่ย ตอนแรกเราวางริเวอร์ตรง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ตอนแรกเราวาง redstone อย่างนี้นะ ไม่ใช่ วาง redstone อย่างนี้ แล้วก็วางริเวอร์ตรงนี้นะครับ เรากดไฟอ่ะมันได้นะครับ แต่ว่าเวลาปิดอ่ะมันไม่ได้ครับผม นะครับ วิธีแก้ง่ายๆนะครับผม อ๋อแป๊บนึงครับ ที่แก้ง่ายนะครับ วางริเวอร์ตรงนี้ แล้วก็ redstone นี้ไม่ต้องใช้นะครับ นี่ พอติดแล้วใช่ไหมติดแล้วก็กลับกดปิดนะครับ มันก็ได้แล้วครับผม โอเค โอเคครับสำหรับ EP นี้เราจะมาทำอะไรนะครับ EP นี้เราจะน่าจะมาทำการตกแต่งฟาร์มไหมเนี่ยผมเตรียมกระจกมาแล้วน่าจะตกแต่งฟาร์มน่าจะดีสุดนะครับ อืฮึ จะทำยังไงก่อนดี ก็คุมตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ทำขอบๆเพิ่มก่อน ไม่รู้ว่าบล็อกที่มีจะพอหรือเปล่านะครับ น่าจะไม่พอแหละฟาร์มเราก็ทำใหญ่เหลือเกินครับ แต่ว่าฟาร์มใหญ่มันก็ไม่ใหญ่นะเอาจริงๆ ตรงนี้เพราะว่าไม่ต้องคุมครับเนี่ย ตรงนี้ไม่ต้องคุมนะ คุมหน่อยก็ได้ ไม่ต้องคุมหรอก โอเค วางตรงนี้ครับผมวาง โอ้บล็อกหมดแล้ว เดี๋ยวขอไปเอาบล็อกก่อนนะ โอเคครับไปเอาบล็อก บล็อก stone มาทำแล้วก่อน อ๋อนี่ไงครับ เรามีอยู่อีกบล็อกหนึ่งโอเค พอดีเลยนะครับตรงนู้นก็ฟาร์มแกะเรานะ ผมก็ได้ขยายสีอะไรเพิ่มไปแล้วครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้ไปขยายพันธุ์มันเพิ่มเท่าไหร่นะ แล้วก็เรื่อยๆครับผมเราไม่ต้องรีบนะครับ เราจะทำให้ map นี้เราใหญ่กว่าซีซั่นที่แล้วนะซีซั่นที่แล้วผมรู้สึกผมสร้างไว้มากนะเหมือนตัดจบยังไงไม่รู้นะครับ ซีซั่นที่แล้วอ่ะโอเค อันนี้ซีซั่นนี้ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างสักอันเลยนะครับ ถึงเราจะมีของ enchant อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยัง ไม่ได้มีอะไรฟาร์มเป็นรูปเป็นร่างสักอย่างเลยนะครับ โอเค โอเค เราวางนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอากระจกนะครับ กระจกมายังไงดี คุมไหม คุมอย่างนี้เหรอ เอาไหมทุกคน อย่างนี้ก็น่าจะสวยไปอีกแบบนะครับ โอเค อย่างนี้แล้วกันนะ แล้วก็วางแบบเป็นชั้นๆทีละชั้นอย่างนี้นะ โอเค วางเหมือนพีระมิดนะครับ น่าจะสวยดีนะครับ <coughs> โอเค วาง วาง โอ้ ว่าแล้วฉันต้องวางผิด แตกนะครับ อันนี้มันเป็นฟอร์จูนนะครับ อ๋อ ใช้ที่ทัดก็ได้นี่ ใช่ไหม ใช่ไหม อ๋อ ใช่ ไอ้ว่าผมก็ลืม โอ้ เสียดายเลย กระจกไม่รู้จะพอหรือเปล่านะครับเนี่ย 6ชุดนะครับ 6ชุด ปึ๊บ โอเค โอ้ย Enderman เยอะจังวะ อ๋อ ทำไมมันแหลกๆจังครับ แหลก แหลกอะ โอ้ 14เลยเหรอ ใช่ อ๋อ ใช่ใช่ ผมเดินไป ผมไปเล่นโลกอื่นนะครับ ผมไปเล่นในสร้างอะไรเงี้ย นี่แหละศึกษา ดูฟาร์มนะครับผม แล้วมันก็ ผมก็เลยนั่น เปิด generate โลกกว้างๆนะครับผม สรุปแหลกครับ ไม่สรุปไม่ได้เจออะไรใหม่นะ แหลกครับ ปึ๊บ ข้ามอีกแล้ว อะไรครับเนี่ย โอเค เปิด โอเคครับ อ่าฮะ เราวางตรงนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ มาตรงนี้ต่อนะครับ โอเค ทุกคนดูมันแหลกๆไหมทุกคน เดี๋ยวผมขอมันดูมันแหลกๆอ่ะ เรามาแปดเลยแล้วกัน โอเค เห็นตรงอื่นเป็นเงาๆหน่อยนะ อาจจะมี Herobrine อย่างนี้โผล่มาก็ได้นะครับผม อาจจะมี Herobrine ก็ได้นะทุกคน แหม มันไม่มีหรอกครับ Herobrine นะ ปึ๊บปาง เอ้า ตกน้ำป่ะ โอเค อันนี้ทุบเร็วอยู่นะ ใช่ ผมก็ได้เตรียม glowstone มาด้วยนะครับผม glowstone เอามา วางตรงนี้นะครับ ให้มันสว่างนะครับผมเนี่ยเห็นไหม ก็จะมี ความสว่างตอนกลางคืนนะ แล้วก็ monster ก็จะไม่เกิดนะครับ ใช่ ข้าวก็จะโตด้วยนะครับ เวลามีแสงสว่างนะ คุมเลยแล้วกัน โอเค เอายังไงดี เอาอย่างนี้เลยแล้วกัน นะครับ โอ้ จะหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม จะหมดแล้วนะครับ กระจกจะหมดแล้ว สงสัยต้องไป ตัดคลิปไปหากระจกแล้วครับเรา อ๋อ ตรงนี้มันมืดอ่ะ ผมไว้ไงดีวะ เอางี้ไหม นี่ ทุกคนสว่างแล้ว <coughs> โอเค แล้วก็เอา Redstone Repeater ออกมานะครับ ปึ๊บ แล้วก็วางตรงนี้ ไม่ใช่ วางหันมาทางนี้ อ๋อ โอเค แล้วก็วาง Redstone ตรงนี้ อ๋อ โอเค ตรงนี้มันจะวางยังไงดี มันมืดอ่ะ โอ้ย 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 ได้นะครับ โอเค สว่าง EP นี้น่าจะได้แค่ตกแต่งนะครับ ดูสิว่าอันนี้ก็กินไปเกือบ10 นาทีแล้วอะ ปึ๊บวาง แล้วก็อันนี้มา วาง วาง โอเค ตรงนี้ โอ้ เชิด เราจะสู้น้ำไม่ค่อยได้นะครับเนี่ย ไอ้นี่ก็รัวเกิน รัวจนน่าเกลียดอะครับ อ่ะ โอเค สวยงาม เจ้ยยึบปึ๊บอึบอึบขึ้นอึบโอเค ขึ้นแล้วตรงนี้มันมืดอยู่อะตรงกลางๆอะมันน่าจะไม่เป็นไรนะครับ โอ้ยเออน้ำ อ๋อไม่ใช่ ดีนะยังมีซิลทัสอยู่นะครับผมขี้เกียจไปอันนั้นใหม่ไม่ใช่หรอก วางตรงนี้ใช่ไหม เอ้ย skeleton ไอ้ skeleton ไอ้สเกล เอ็งมาตีข้าได้ยังไง โอเคน่าจะเป็นรูปเป็นร่างบ้างแล้วนะครับ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ ระวัง redstone เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไม่ใช่ redstone ระวังไฟนะ เอาไงดี โอเคเดี๋ยวเราวางกระจกต่อเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเขาวางตรงนี้ปิดไว้ก่อน ปึ๊บ อ่ะโอเค มันน่าจะสูงอยู่นะครับฟาร์มอันนี้นะ ทำงานข้ามวันข้ามคืนเลยนะครับ โอเค ไม่ต้องรีบครับวางนี้กระจกมันวางยากนะ ไม่วางยากครับเวลาทุบมันจะแตกนะเห็นไหม โอเค โอ้ ให้ตายสิ ฝนตกอีก โอ้ ไปนอนดีกว่าครับ เร็ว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  ตอนนี้น่าจะยังนอนทันอยู่นะ ผมว่าผมไปนอนก่อนดีกว่า เพราะว่าไอ้ฝนจะได้หยุดตกได้นะ ทันไหม โอเค ทันอยู่ <coughs> เฮ้ย เช้าที่สดใสนะครับ เช้าที่สดใส โอเค ปึ๊บ กระจกหมดแล้วทุกคน อ๋อ ไม่ใช่ ไม่วางตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวผมขอเวลาไปหากระจกก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันครับผม โอเค นี่ผมไปหากระจกมาเพิ่มแล้วนะ ผมไปหาแบบไกลมากนะครับผม เดินขุดไปเรื่อยๆนะครับ ผมเดินแบบ มันจะพูดยังไง คือมันหาแบบยากมากนะทราย เพราะว่ามันไม่มีทะเลทรายครับ อันนี้ผมก็ยังไม่เอานะ ตามบ้านเราอะ ผมก็ยังไม่เอานะ ครับ ผมอาจจะได้ต้องใช้ทรายเพิ่มนะ ผมเลยไม่เอา ผมเลยไปเดินไปหาแบบไกลๆเอานะครับ อาจจะมีเสียงไก่หน่อยนะ ผมก็ไม่เข้าใจตอนผมไม่อัดคลิปอะ มันไม่มาเลย ตอนผมอัดคลิปเนี่ย มาจังเลยไก่เนี่ย เอ้า ไอ้เจ้าไก่ เฮ้ย เจ้าไก่โง่ โอ้ใหญ่มากครับท่านผู้ชมใหญ่จริงๆนะครับ ดูสิฟาร์มเราแบบ โอ้ my god นี่มัน ใหญ่โคตรๆเลย ปึ๊บปึ๊บ อือฮะ บอกได้ฟาร์มเนี้ยใช้กระจกแบบหลายชุดมากครับ นี่ถ้าใครแบบบ้านใกล้ทะเลทรายนี่ก็โชคดีไปนะผมอิจฉาเลย ไอ้บ้านใกล้ทะเลทรายเนี่ย ฉันนี่โคตรอิจฉาเขาเลย ปึ๊บ เอาโอ้ เสียดาย โอ้ย โอเคเดี๋ยวขอตัดไปก่อนนะครับโอเคขึ้นมาได้แล้วนะครับ ผมโอ้ย รำคาญกับการวางกระจกมากเลยนะไมครับเนี่ย แล้วอีกนานไหมเนี่ยกว่ามันจะเสร็จเนี่ยมัน อีกชั้นหนึ่งครับ อีกไม่ใช่สิอีก 5-6 ชั้นเลย นี่แหละเราทำฟาร์มใหญ่มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ผมสอนให้รู้จักความอดทนนะ ก็จะเหมือนท่านผู้ชมจะอดทนดูผมได้หรือเปล่าแค่วางกระจกเนี่ย ทีนี้ทำให้กันไม่ได้หรอแค่ดูตั้งดูคลิปเฉยๆอ่ะท่านผู้ชม ผมท้อผมไม่มีคนดูเลยผมท้อมาก ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะ ผมทำไปเรื่อยๆแหละไม่มีคนดูก็ช่างมันสิ ฉันจะทำอ่ะจริงไหมท่านผู้ชม โอ้ฉันจะทำไปงานอดิเรกนะ เพราะผมก็ยังเรียนไม่จบเลยผมอยู่แค่ม.2 เอง นะครับ หาเวลาว่างมาอัดคลิปนะครับผม โอ้ หมดอีกแล้ว โอ้ ให้ตายสิ หมด โอ้ย ไม่เคยเล่น Minecraft หัวร้อนขนาดนี้มาก่อนเลย โอ้ย กระจกก็มองยากมาก นี่เป็นอะไรทำไมเนี่ย อ้า เกือบหล่น โอเค ไม่หล่นก็ไม่หล่น ไม่หล่น เอ้ย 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 โอ้โห เกมบั๊กอีก เกมบั๊กเดินเองเนี่ย Minecraft ต้องแก้นะครับเนี่ย Minecraft อะ จริงๆ มันควรแก้บั๊กนี้นานแล้วนะ เออ นะครับ โอเค ผมว่าเราน่าจะพอแล้วแหละ น่าจะเอาไม่สูงมาก เอาแค่นี้พอนะครับผม นี่ แค่นี้ก็สวยแล้วนะครับ โอเค โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็น่าจะไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมไปทำนอกรอบเอานะ ทำคลิปก็น่าจะนาน ท่านผู้ชมก็น่าจะเบื่อกันนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ